บุคคลที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือนั้นจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นนะครับโจรสลัดก็จะโดดเด่นมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับในเรื่องซึ่งทางด้านฝั่งทหารเรือนั้นก็ไม่ค่อยจะมีบทโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนคอยไล่คอยตามก็ตามทีแต่คนระดับพลเรือเอกนั้นก็เป็นอะไรที่มันสุดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝีมือความสามารถหรือว่าความเท่นะครับจึงทำให้คนก็เลยสนใจนะครับตำแหน่งนี้กันมากๆเลยแต่ว่ามันก็จะมีคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าและก็มีโอกาสนะครับในการก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับถ้าอย่างนั้นเรามารับชมกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างนะครับที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับพลเรือโทกิออนหรือจะเรียกว่ากิออนก็ได้นะครับสำหรับพลเรือโทหญิงสาวสุดสวยวัยกลางคนด้วยเธอนั้นมีฉายาว่าพลเรือโทกระต่ายชมพูหรือจะเรียกว่าพลเรือโทโมโมอุซังิก็ได้นะครับก็แล้วแต่ละกันสำหรับเธอนั้นนะครับนอกจากความสวยความเซ็กซี่แล้วนะครับยังมีความเฟี้ยวฟ้าวอีกเนื่องจากว่าเธอนั้นนะครับก็มีรอยสักนะครับที่ต้นขาซ้ายของเธอนะครับโดยจะเป็นลายแมงมุมนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับมันใหญ่กว่าฝ่ามือแน่นอนนะครับและความสามารถของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะก่อนหน้านี้นะครับเธอเคยเกือบได้รับการเลื่อนขั้นนะครับในการขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือแต่ใจเจ้ากรรมนะครับคนเราเนี่ยเมื่อวาสนาไม่ถึงนะครับมันก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเธอนั้นนะครับถูกทางด้านของเรียวคุกิวหรือทางด้านของฟูจิโทระนะครับทำการปาดนะครับแซงหน้าเอาตำแหน่งของเธอไปนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านอาจารย์โอดานะครับก็คือตั้งใจหรือวางแผนนะครับให้ทางด้านของกิออนนั้นนะครับขึ้นมาเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับแทนที่ของคุซันโดยเธอนั้นนะครับหากพูดถึงการปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกๆเลยนะครับก็จะเป็น movie นะครับของวันพีชและเธอนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานเลยนะครับสำหรับพลเรือโทซึรุถึงแม้ว่า2คนนี้นะครับจะมีอายุที่จะดูแตกต่างกันนะครับก็หน้าคนละไอ้นี่กันเลยแต่ก็ถือได้ว่านะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะร่วมเป็นร่วมตายกันได้เลยแหละครับด้วยความที่ว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันและฝีมือของเธอก็คงไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเธอนั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจหรือเปล่าซึ่งก็จะมีการเหน็บดาบเดี่ยวไว้ด้วยนะครับในการต่อสู้ซึ่งหากอนาคตข้างหน้านะครับมีการแบบว่าต้องการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับพลเรือเอกก็คงจะไปถึงคราวนะครับที่เธอนั้นจะได้ขึ้นไปแล้วล่ะสำหรับตำแหน่งพลเรือเอกของกองทัพเรือมาต่อที่คนที่2กันต่อเลยนะครับสำหรับนาวาเอกโคบี้อีกหนึ่งเด็กเส้นประจำกองทัพเรือนะครับที่อาจารย์โอดานั้นทำการผลักทำการดันพี่แกซะเหลือเกินนะครับแต่เชื่อว่าแฟนๆวันพีชหลายคนนะครับก็ต่างยินดีนะครับที่ตัวละครตัวนี้จะมีความก้าวหน้าขึ้นไปอย่างก้าวกระโดดนะครับและหากสักวันหนึ่งเขาจะก้าวขึ้นในเป็น พลเรือเอกของกองทัพเรือได้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ยินดีนะครับสำหรับแฟนๆวันพีชอย่างมากโดยโคบี้นั้นนะครับเขาได้เข้านะครับในการเป็นทหารเรือนะครับของกองทัพเรือเลยเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อนและด้วยผลงานนะครับความใจกล้าของพี่แกเล่นเอาถูกใจนะครับในตัวของกราฟมากเลยกราฟนะครับจึงทำการไปฝึกฝนไปทำการขุนนะครับทางด้านของโคบี้และปัจจุบันนี้นะครับพี่แกก็เจริญก้าวหน้านะครับแบบสูงปี๊ดเลยนะครับเกี่ยวกับกองทัพเรือและเขานะครับก็มีสไตล์การต่อสู้นะครับที่แบบเดียวกับกราฟเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังหมัดนะครับที่สุดแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นฮาคิอะไรของเขานะครับเชื่อเลยแหละครับว่าต้องถอดแบบกราฟมาอย่างแน่นอนแถมเขานะครับยังมีฮาคิสังเกตนะครับที่ทรงพลังอีกด้วยนะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยว่าฮาคิสังเกตของเขาในตอนนี้นะครับพัฒนาไปถึงไหนแล้วเพราะว่าในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนั้นเขามีฮาคิสังเกตนะครับที่สามารถรับรู้นะครับได้ยินเสียงของผู้คนรอบตัวเลยแต่ถ้าหากว่านะครับตัวละครตัวไหนที่มีโอกาสที่ว่าบทเนี่ยจะโดดเด่นมากที่สุดเลยในเรื่องวันพีซเกี่ยวกับฝั่งทหารเรือนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโคบี้เพราะตัวละครตัวนี้นะครับถูกปูมาเลยนะครับให้อยู่เคียงคู่กับลูฟี่หมายถึงว่าลูฟี่นั้นจะเติบโตในการขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดส่วนทางด้านของโคบี้นั้นหากจะเติบโตนะครับก็คงจะเป็นระดับจอมพลเรือนะครับของกองทัพเรือในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วก็มาต่อที่คนที่ 3 กันต่อเลยนะครับสำหรับพลเรือโทโทคิคาเกะนะครับหรือว่าหมูน้ำตาลอีกหนึ่งพลเรือโทนะครับในเรื่องวันพีซนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยเกือบถูกเลื่อนขั้นนะครับในการเป็นพลเรือเอกแล้วแต่ว่านะครับถูกแย่งชิงตำแหน่งไปโดยเขานั้นนะครับเป็นชายนะครับก็เรียกว่าวัยกลางคนนะครับค่อนไปสูงแล้วเนาะโดยเขานั้นนะครับก็จะตาค่อนข้างที่จะตี่เลยนะครับจมูกจะแบนนะครับนอกจากนี้เขายังมีปากนะครับขนาดใหญ่โหนกแก้มสูงอีกด้วยนะครับคิ้วหนาและเขานะครับยังสวมหมวกสีเข้มด้วยและก็ทำการสูบไปด้วยนะครับเลยเขาเนี่ยก็คือเป็นคนหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยถึงแม้ว่าจะขัดนะครับกับลุคพี่แกไปหน่อยแต่การที่ว่าทางด้านทหารเรือนั้นนะครับก็คือเกือบจะแต่งตั้งเขาในการขึ้นไปเป็นพลเรือเอกแล้วก็ฝีมือต้องไม่ธรรมดาแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวกับเขามากมายนะครับแต่ก็เป็นพลเรือโทคนหนึ่งนะครับหากอนาคตนะครับมีการเปลี่ยนนะครับในตำแหน่งของพลเรือเอกขึ้นมานะครับทางด้านเขาก็เป็นคนหนึ่งเลยที่มีสิทธิ์นะครับในการขึ้นไปเป็นพลเรือเอกแน่นอนในเรื่องวันพีชและก็มาต่อที่คนที่ 4 กันต่อเลยสำหรับสโมเกอร์กระสอบทรายทหารเรือนะครับประจำเรื่องวันพีชนะครับไวท์ฮันเตอร์ที่พี่แกนั้นมักจะถูกกระทืบกระทืบตลอดเวลาแต่บทบาทของพี่แกนั้นก็โดดเด่นซะเหลือเกินหากอนาคตนะครับจะมีการแบบว่าเลื่อนขั้นพี่แกในระดับพลเรือเอกก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถึงแม้นะครับว่าเราจะเห็นเขานะครับถูกโดฟลาเมงโก้นั้นกระทืบแล้วกระทืบอีกแต่อนาคตก็มันก็ไม่แน่แหละครับตัวละครตัวนี้นะครับโอซาปูมาตั้งนานโดยเขานะครับเป็นผู้ใช้พลังสายโลเกียผลควันนะครับโดยเขาสามารถทำให้ร่างกายของเขาเป็นควันได้เขาเป็นคนที่รักลูกน้องมากๆเลยเคร่งครัดนะครับแล้วก็ยึดรูปแบบความยุติธรรมเป็นลำดับที่ 1 โดยการที่เขาเข้ามาในแกรนด์ไลน์หรือว่าในนิวเวิลด์นะครับเพื่อตามล่านะครับทางด้านของลูฟี่และหลังจากนั้นนะครับก็คือบทบาทของเขาก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นในใจเรื่องนะครับยศของเขาก็ขึ้นมาด้วยนะครับจากผลงานของเขาที่ก้าวกระโดดจากที่ตอนแรกนะครับยศของเขาเนี่ยยังเป็นเพียงแค่นาวาเอกเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็ขึ้นมาในระดับพลเรือโท แต่ก็ต้องรอดูแหละครับว่าเขาจะมีพัฒนาการนะครับที่มันมากกว่านี้หรือไม่หากพัฒนาการของเขานะครับหรือว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นสักเท่าไหร่นะครับการที่ขึ้นไปพลเรือเอกก็เป็นเรื่องยากแต่หากเรานะครับจะตัดตัวละครตัวนี้ไปนะครับกับอนาคตในการก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือผมว่านะครับมันคงตัดไปไม่ได้หรอกและก็มาต่อที่คนที่5นะครับสำหรับ DX เดรค พลเรือตรีประจำกองทัพเรือนะครับด้วยเขาแอบแฝงตัวเองเข้าไปนะครับในการเป็นโจรสลัดแล้วก็เป็น1ใน11ซูเปอร์โนวาด้วยนะครับและทางด้านของเดรคนะครับก็ทำการปลอมตัวเข้าไปนะครับในการเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกลุ่มโจรสลัดไคโดด้วยนะครับเพราะว่าต้องการสืบหาข้อมูลหรือว่าส่งข้อมูลต่างๆนะครับให้กับรัฐบาลโลกนะครับภายใต้หน่วยซอสของเขาซอสที่หมายถึงเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าซอสจิ้ม KFC นะเว้ยแต่เป็นซอสนะครับที่หมายถึงดาบโดยเขาเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนะครับผลริวๆโมเดลอัลโลซอรัสอีกหนึ่งพลังผลปีศาจพันหายากนะครับในรูปแบบไดโนเสาร์อัลโลซอรัสนะครับมีกล้ามที่ทรงพลังมากที่สุดในเหล่าบรรดาสัตว์ในยุคปัจจุบันและยังมีขานะครับและก็หางที่แข็งแกร่งอย่างมากซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ทำการแปลพักกับไคโดนะครับแล้วก็เข้าร่วมนะครับเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าเขานั้นยังเป็นคนของกองทัพเรืออยู่ที่ทำการแฝงตัวเข้ามาซึ่งเดรกนั้นนะครับจากภารกิจที่เขาทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหากอนาคตเขานั้นจะได้ก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอีกไหนจะเป็นเรื่องราวของเขานะครับในการที่เขาซ่อนตัวมาแบบนี้การสร้างชื่อเสียงของเขาในอนาคตนะครับคือเอาง่ายๆเลยแค่จบภาควาโนะนี้นะครับถ้าหากมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องเดรกขึ้นมานะครับก็คงจะเป็นอะไรที่มันว้าวมากๆเลยเพราะถ้าหากกองทัพเรือนั้นจะสร้างข่าว fake มานะครับว่าเดรกนั้นเป็นคนจัดการไคโดแล้วก็โค่นล้มไคโดได้ในอนาคตเนี่ยดีกรีชื่อเสียงของเขานะครับแล้วก็ความสามารถของเขานะครับก็สามารถพัฒนาตัวเองไปได้ในระดับพลเรือเอกอย่างแน่นอนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 5 บุคคลนะครับที่มีโอกาสสูงเลยแหละครับที่อนาคตนะครับจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกนะครับของกองทัพเรือได้คือจริงๆแล้วมันก็มีอีกนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยบทบาทก็ไม่ได้มีมากนะครับคือมันมองออกแหละว่าอนาคตเนี่ยก็คงไม่สามารถขึ้นไปเป็นพลเรือเอกได้นะครับอย่างเช่นพลเรือโทโมมองก้าอย่างเงี้ยถึงแม้จะมีความเก่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งถึงระดับหรือว่ามีแบบฝีมือหรือบทบาทที่ดีมากเพียงพอนะครับในการก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือหรือจะเป็นนะครับพลเรือโทซึรุอย่างนี้นะครับที่แบบว่าเก่งมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือไล่กระตืบโดฟามิงโก้เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่แก่แล้วและกับการที่ว่าเจ๊แกนั้นก็คงไม่อยากจะรับตำแหน่งพลเรือเอกสักเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไอตอนที่ว่าเขาจะเลื่อนตำแหน่งพลเรือเอกก่อนหน้านี้พลเรือโทซูรุนะครับก็น่าจะอยู่ในชื่อนะครับหรือว่ารายชื่อที่ควรได้เลื่อนแล้วด้วยเช่นกันแต่ก็ไม่ได้มีการบอกแล้วครับว่าเธอนั้นได้เลื่อนด้วยก็เลยตัดออกไปนะครับส่วนทางด้านกราฟอันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับกราฟไม่อยากจะรับตำแหน่งพลเรือเอกของกองทัพเรือถึงแม้ว่าฝีมือของเขานะครับจะขึ้นเป็นจอมพลเรือได้อย่างสบายๆเลยแต่ด้วยความที่ว่านะครับไม่อยากจะรับใช้เผ่ามังกรฟ้านะครับไม่อยากนู่นไม่อยากนี่ก็เลยไม่รับตำแหน่งนี้ไปนะครับก็เลยตัดไปวันนี้เราเฉพาะคนนะครับที่มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือบทบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีโอกาสสูงมากๆเลยในการก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือได้นะครับก็เอาเฉพาะคนที่มีสิทธิ์เท่านั้นเนาะเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงคิดว่าใครนั้นมีโอกาสจะก้าวขึ้นไปเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือได้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับไม่ปิดความคิดอยู่แล้วสามารถคอมเมนต์ได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับ สามารถรับชมได้ 2 ช่องทางเลย สามารถกดติดตามกันได้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ